Easy Farm ตัวน้อย Easy Farm ตัวจอยฮ่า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 กด Robux ขาย game pass สุ่มเผ่า วี ซี รับฟาร์ม Easy Farm อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ดี อยู่กับผม Saza กันนะครับ วันนี้เราก็จะมา test clan อี พี สอง เย้ ตอนนี้นะครับ พี่ก็ได้คัดสรรเด็กจาก Discord มาแล้วหนึ่งคน ที่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นโรคเอ๋อในอนาคตนะครับหวัดดี
สวัสดีครับผมชื่อก้าวนะครับ
น้องก้าวนี่เป็นเด็กเอ๋อปะครับ
ก็เอ๋ออยู่นิดๆครับ
เอ๋ออยู่นิดๆ น้องก้าวจะมา test clan โดยใช้ combo อะไรครับ
คอมโบผมมืดกับดาบยามาครับ
ค่าหัวน้องก้าวตอนนี้นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด เอ็ม ถือว่าตึงนะ น้องก้าวเล่นในไหนครับ
เล่นในโทรศัพท์ครับ
อ๋อ อ่า น้องก้าวอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบสามครับ
ตอนนี้เราจะเล่นแบบไหน สองทับสองหรือว่า สองทับสาม
สามทับสามเลยครับ
โอเคครับ น้องก้าว น้องก้าวจะเล่น save ค่าหัวหรือว่าเสียค่าหัวไปเลยครับ
เสียค่าหัวเลยครับ
เสียค่าหัวเลย โอเคนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะ อันนี้คือเริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย
เริ่มเลย เริ่มเลยไหมครับ
ถามแปลกๆ อ้าว แบบนี้ one shot บอกกะเล็ก อึ๊บ อุ้ย ไม่ตายว่ะ ไปไหนจ๊ะ ไปไหน ไปไหน
คือผมเล่นไม่ค่อยเก่งอะครับพี่
ไม่ค่อยเก่งแต่ เจ็ด เอ็ม คืออะไร นึบโอ้เย็ด
พี่
โดน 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 อือหือ อือหือ นี่ไง นี่ไง บอกกะเล็ก
ขนมป๊อกโกแลต
ผมผมขอเอาจริงเลยนะครับพี่ชาย
คือเมื่อกี้เองยังไม่เอาจริงเหรอวะ ฮะ
ยังไม่เอาจริงครับผมกลัวไก่ร้องครับพี่
ฮ่า เริ่มแหงฤทธิ์ละ พร้อมยัง เงียบแบบนี้น่าจะพร้อม
พร้อมแล้วครับ
เย็ด ตอนนี้เขาเอาจริงแล้วว่ะ เขาเอาจริง เขาเอาจริง เย็ด มีกะจังหวะเปิดไอ้นี้ด้วยนะครับทุกคน อะไร อะไร เผาหมดก็เท่ากับลูกออส ไปไหน
ตอนนี้ผมกำลังตั้งใจเล่นนะครับเพื่อตบไก่ตัวนี้ตอนนี้ผมจะกำลังจะตบไก่นะครับ
อ๋อเธอแกเล่น ตบไก่ ตบไก่ เลี้ยงครับ เลี้ยง วันช็อต บักกะเล็กอุ้ย
เริ่มตบ
ไปโดน มันเล่นเผาฉลามนะไอ้นี่ แล้วฆ่ามันยากว่ะ เราจะรอเผามันหมดนะครับ อะไร อะไร
ทุกคนนะครับทุกคนครับรอบนี้เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ
<laughs>
ผมจะไม่ยอมให้เขาได้ข้าวหัวผมไปฟรีๆแล้วครับ
เย็ด อ้อนวอนขอร้องด้วยว่ะ ไปยิงปืนพิษเผาเคนไปก่อน เอ๊ะมันฉลาดว่ะทุกคนตอนนี้
ทุกคนครับทุกคนเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
บ่นอะไร ขอบคุณครับขอกำลังใจหน่อยครับ ขอกำลังใจให้น้องก้าวหน่อยครับใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เย้แล้วทำไมเองต้องเดินเองไม่แดดไปแดดมาปะ
ครับ ไก่สี่คอมโบบอกแล้วนะครับพี่ไก่สี่คอมโบ
อืมปากดีปะ ปะ ปะ ช็อกโกแลต
ไอ้เหี้ย
ขนมช็อกโกแลต
เรียบร้อย
ผมแค่อ่อนให้เฉยๆครับผมแค่อ่อนให้เฉยๆไม่อยากเอาจริงว่ะกลัวกลัวไก่ร้อง
สองทับสาม อ๋อ อ่อนให้เฉยๆอ๋อกูไก่ร้องเอ็งขโมยรหัสพี่มาเล่นปะเนี่ย เจ็ดจุดเจ็ด เอ็ม เนี่ยทำไมเอ็งเล่นกากจังวะ
ก็รหัสผมอะก็รหัสผมอะก็รหัสผมอะอ้าวเหี้ยหายไปไหนวะ
<laughs>
คนครับเขาเล่นโปรครับเขาเล่นโปรครับ เขาเล่นโปรครับ
ไป ไป
ผมยอมเลยแหละ
ไหวเปล่าน้องฮะ ไหวปะเนี่ย โดนคอมโบไปทีที่เชิงตึงเลยใช่ไหม
คนครับตอนนี้เอาเอาใจเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ
<laughs> เอาใจช่วยเหรอ สปาย
ไม่ไม่ไม่กูไม่กู ไอ้เหี้ยโฟวีสอง
เรียบร้อย
โอ้ไม่นะ พี่พี่ผมมีอะไรจะบอกครับ
อะไร
บักซัวบักโง่เอ้ยพี่พี่พี่
อะไรอะไรไอ้พูดอะไร
ไม่มีอะไรหรอกผมแค่ บอกว่าผมรักพี่
ใช่เหรอ
คนอยังมึงอะว่าได้ยินก็เว่าดอกไอ้ผมบอกว่าผมรักพี่
อะไรอะเล่นลิ้นปะเนี่ยเราเนี่ย สามทับสามแล้วนะเองจะเอายังไง
ไม่ อืมผมแค่บอกว่า
อะไร
ผมรักพี่อะ
อ๋อรักพี่
ใช่
อ๋อ
ไอ้มึง ค่ะเจอคอมโบกูไอ้เหี้ย
อุ้ย น้องก้าวไม่หยุดน้องก้าวไม่หยุดอุ้ย
มึงอะ มึงอะมันกากมึงมึงกาก
โอ้โห
ทำไม มึงกากจังวะพี่ทำไมมึงกากจังวะพี่
เอ็งพูดเป็นแต่คำเดียวเหรอวะน้องหืม หืม หืม
ไอ้เหี้ยทุกคนครับช่วยผมด้วยเผาผมหมดแล้ว
หืม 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 ไอเด็กขี้นี่ไปไหน
ผม
ก้าวนิ้วปฏิหารย์
อุ้ยทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับ
นี่แน่
ทุกคนครับช่วยผมด้วย
ใครจะช่วยเด็กเกรียนอย่างเองวะน้อง
พี่
เฮดช็อต แป้งอืมไม่ตาย เรานี่ก็ถึบเหมือนกันนะเนี่ย ทำอะไรอะ <laughs> ปักกะแลก
ทุกคนครับเขาใกล้จะตายแล้วครับเขาใกล้จะตายแล้ว ทุกคนครับไม่ไม่ไม่กูไอ้เหี้ย
กระจอก
ไอ้สัส
ไอเด็กโง่ โคตรกระจอกเลย มาสามทับสามวะเนี่ยสรุปก็คือเองแพ้ใช่ไหม
โอเคโอเค ใช่
เองอยากมาได้แคนเองค่าหัวเยอะแล้วทำไมเองกากจังวะเองบอกพี่ดิ
ก็ผมอ่อนให้ไก่เฉยๆครับ
เองโดนไปสี่รอบแล้วเองยังไม่เข็ดอีกเหรอวะ
ผมอ่อนให้ไก่ ผมอ่อนให้ไก่กระตากกระตากเฉยๆครับพี่
เองยังพูดได้เหรอวะว่าพี่ไก่ฮะ
โอ้ยโขดแม่งเลยบักงูไปละบักนัด
อะไรเองพูดอะไร ฮะ
ไม่มีอะไรหรอกผมผมไม่ได้พูดอะไรผมบอกว่า ทำไมพี่น่ารักจังผมว่าอย่างนี้เลย
อ๋อ เอาแบบนี้ไหมพี่จะลองให้เองอีกอีกสักรอบไหม
แค่นี้มึงก็ว่าอย่างนี้นะบอกมึงเอ๊ะนี่
นี่มันพูดที่อะไรวะฟังไม่รู้เรื่อง อ๋อเองจะบอกว่าที่เมื่อกี้เองเล่นไม่ถนัดเหรอเองจะอยากเล่นตรงนี้เหรอ
ใช่ ผมบอกว่า อืมทำไมพี่เล่นโหดจังอืมโหดกากไอ้เหี้ย
อ๋อเองจะบอกว่าเองอยากเล่นตรงนี้ใช่ไหมพี่ฟังออกพี่เก่ง
ใช่
โอเค อ่ะเดี๋ยวพี่จะให้โอกาสเองอีกสักรอบนึงถ้ารอบนี้เองชนะเดี๋ยวพี่จะให้เองไป
คนหนึ่ง
test กับลูกแคนพี่คนที่เล่นกากที่สุด โอเคไหม
ได้ ได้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 
โอเคจัดมาน้อง
กูบอกว่าได้ไง
ทำไมเองพูดได้เพราะว่าน้อง
แค่นี้
นี่ไง
ไม่นะทุกคนช่วยผม
นี่ไงเผาหมดเผาหมดคอมบอวันช็อตปักกะเล็ก วันช็อต
โอ้ทุกคนไม่
ยัดแม่ไม่ตาย ไปไหนไปไหน ไปไหน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งอ้อนถึงหน่อยก็บ่ได้เนาะน้ำใจมึงบ่มีเลยไอ้เหี้ย
ไหน บ่นอะไรวะน้องเอ็งบ่นไรไอ้สาบพี่ปะเนี่ย
ผมผมบอกว่าผมบอกว่าทำไมพี่เล่นโหดจัง
นี่ไง
โอ้พี่
นี่ไง นี่ไง
โอ้โหดไป พี่ทำไม
ให้มันบ่นอะไรของมันวะเฮ้ยเอ็งบ่นอะไรเนี่ยน้อง
ผมบอกว่าทำไมพี่เล่นโหดจังเลย
อ๋อเอาไง
พี่พี่
หืม
ผมยอมก็ได้ครับพี่แต่รอบหน้า ผมจะให้เด็กของผมอ่ะเด็กเอ๋อของผมอ่ะมาเทส
อ๋อขนาดเองยังไม่ผ่านเองจะใช้ลูกน้องเองเหรอวะ
ให้ทะลุ ลูกน้องผมอ่ะ โคตรโหดเลย